อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวิซีและแคลนวิลซีแคลนเบอร์รี่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะคะ นี่แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็นคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนบวกวิซีเนาะซึ่งขวัญใช้เองกับตัวนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเห็นผลดีมากนะคะ 1 กล่องมีอยู่ 10 ซองราคา 1,600 รูปีนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนอยากผิวสวยก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอก็ไม่ว่ากันนะคะ และผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ขวัญอยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่าขวัญใช้เองนะคะ ลองเองคือบอกเลยว่าดีนะคะ นั่นก็คือแคลนโดซีแคลนเบอรี่นะคะ กล่องนี้มีอยู่ 10 ซองราคา 350 รูปีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานแล้วสนใจสามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของปัสสาวะกระปิดกระปอยนะคะ สาวๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของปัสสาวะกระปิดกระปอย ทักเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ คือเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับการแต่งงานอีกแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนค่ะ เพราะว่าการแต่งงานเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าก็เหมือนที่ขวัญพูดมาแหละมันเป็นการที่เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นการออกเรือนไปอยู่กับคนที่เราไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็เลยจะเอาเรื่องของการแต่งงานมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนนะคะ สาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะแต่งงานกับผู้ชายปากีนะคะ ขวัญเน้นว่าผู้ชายปากีนะไม่ใช่ผู้ชายที่อื่นนะขวัญเน้นเลยนะคะว่าถ้าใครนะคะสาวๆคนไหนอยากจะแต่งงานกับผู้ชายปากีนะคะ เมื่อจะต้องแต่งงานเนี่ยต้องตัดสินใจนะคะ ต้องตัดสินใจเมื่อ ใจเราพร้อมนะคะ เมื่อใจเราพร้อมนะคะสาวเด้อสาวเด้อทุกคนคือขวัญไปติดมาจากพี่คนไหนไม่รู้ชอบเรียกขวัญว่าเด้อสาวเด้อสาวมีแหละในคอมเมนต์น่ะขวัญจำไม่ได้ นะคะ คือแบบว่าต้องตัดสินใจเมื่อใจเราพร้อมนะคะ สาวๆถ้าเกิดว่าถ้ามาแล้วไม่พร้อมเนี่ยอย่ามานะคะถ้ามาแล้วไม่ พร้อมอย่าตัดสินใจแต่งงานกับคนปากีเด็ดขาดนะคะ ถ้าจะตัดสินใจแต่งงานเนี่ยใจคุณต้องพร้อมนะคะ ร่างกายคุณต้องพร้อมนะคะขวัญบอกเลยค่ะว่ามาเป็นสะใภ้ปากีมันไม่ได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะถ้าแบบตัดสินใจแต่งงานมาแล้วเจอครอบครัวที่ ใหญ่มากๆ <laughs> ใหญ่มากๆแล้วขวัญจะบอกว่า สาวๆเอ้ย เจ้าจะขาลอยนะคะ เจ้าจะแขนลอยขาลอยเลยนะคะ บอกแค่นี้แหละ นะคะ ใครที่จะตัดสินใจมาเป็นสะใภ้ปากีนะคะ คือเอาง่ายๆว่าจะเป็นสะใภ้ไทยสะใภ้ จีนสะใภ้ต่างประเทศอะไรใดๆก็ตามแต่ พอมาเจอสะใภ้ปากีแล้วหงายหลังตึงเลยเด้อพี่น้องเด้อ จริงๆ คือบอกว่า everything jingle bell นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะคะ เปรียบเทียบได้เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องญาติโกโหติกามาบ้านทีนึงเนี่ย แขนลอยนะคะ ขาลอยไม่มีแรงเลยหลังจากที่เขากลับไปแล้วนะคะ เออนะคะผัวอะไรนะ ผัวดีใจนะคะ เออ ผัวได้หน้าแม่ย่าได้ใจนะคะ ซึ่งพอหันมาดูภรรยานี่คือแบบมาดูสะใภ้นี่คือแบบแขนขาลอยไปแล้วนะคะทุกคนค่ะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นนะคะที่ขวัญจะมาพูดวันนี้นั่นแหละ ถ้าจะมาแต่งงานกับผู้ชายที่นี่นะคะ ตัดสินใจเมื่อพร้อมเด้อสาวเด้อนะคะ ถ้าใจไม่พร้อมอย่ามานะคะคุณต้องมาแล้วก็คุณต้องคิดบวกอย่างเดียว คุณจะคิดลบไม่ได้ ถ้าคุณคิดลบคุณก็อยู่ไม่ได้นะคะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะมาแล้วต้องพร้อมนะคะ พร้อมทั้งกายพร้อมทั้งใจนะคะแล้วที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของศาสนานะคะ เรื่องของศาสนาเรื่องของศาสนาคุณก็ต้องพร้อม คุณต้องพร้อมในทุกๆด้านนะคะถ้าเกิดว่ามาแล้วแบบบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อีหยังนะคะ อย่าเพิ่งมานะคะ คือกลับไปศึกษาก่อน ไปถามคนที่เขารู้ก่อนนะคะอ่ะสมมุติว่าถามคนนี้ได้อ่ะอันนี้มาเอาเขียนไว้นะคะถามคนนี้ได้ความรู้นี้มาอ่ะจดไว้นะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ค่อยเอามาอ่ะเรียบเรียงซิว่าอ่ะคนนี้มันที่ได้ความรู้จากคนนี้มาเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ เอามา เรียงกันดูซิว่าเราทำได้ข้อไหนบ้าง เราพร้อมหรือเปล่าที่จะมาอยู่ที่นี่ เราพร้อมหรือเปล่าที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายที่นี่ เพราะว่ามันมีหลายอย่างมากที่มันไม่ได้เหมือนบ้านเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของอาหารการกินเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของที่อยู่ผู้คน คือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนบ้านเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องพร้อมใจเรา จะต้องพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องพร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะตัดสินใจมาเป็นสะใภ้ที่นี่นะคะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ยเอามันนะคะ เอามันมาแล้วก็ไปไม่ได้นะคะ คุณจะมาแล้วก็ไปมาแบบว่าเล่นๆแล้วก็แบบมาแบบรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอแล้วก็ไปมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมาคุณก็ต้องมาให้สุดนะคะขวัญถึงบอกว่ามาเมื่อพร้อมเด้อสาวตัดสินใจแล้วคุณต้องพร้อมทุกด้าน พร้อมทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะมาอยู่ที่นี่จะบอกว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่าย จะบอกว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยาก ถ้าเมื่อคุณพร้อมทั้งกายและใจคุณทำได้แน่นอนนะคะ โอ๊ย อธิบายมาเหมือนจะไปรบเลยเนาะ เหมือนจะไปรบปรบมือไปสู้รบปรบมือกับใครเลยทุกคนค่ะมันก็เป็นสงครามย่อมๆนี่เองการที่จะมาเป็นสะใภ้นะคะการที่จะมาเป็นสะใภ้แขกเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ง่าย ทุกคนค่ะมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะคุณจะต้องไปสู้รบปรบมือกับญาติโกโหติกาเขาอีกเยอะเลยแหละนะคะเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เหมือนบ้านเราด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือครอบครัวหนึ่งอะถ้าสมมติว่าครอบครัวเรามีอยู่5คนอีกครอบครัวหนึ่งมีอยู่7คนอีกครอบครัวหนึ่งมีอยู่10คนถ้าเกิดว่ามาพร้อมกันน่ะตาย ตายอย่างเขียดเหมือนที่ขวัญบอกข้างต้นน่ะขาลอยแขนลอยนะคะไหนจะเสิร์ฟน้ำไหนจะทำกับข้าวไหนจะมาหลังจากนั้นมานั่งล้างจานอุ้ยเสิร์ฟคือแบบคือทุกคนค่ะฉันจะต้องเอาใจทุกคนนะเข้าใจไหมคือแขกที่มาบ้านเนี่ยญาติพี่น้องเขาฉันจะต้องดูแลเขาให้ครบทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่ขวัญบอกทุกคนค่ะถ้าในเมื่อเราไม่พร้อมที่จะมาก็อย่าเพิ่งมานะคะ หาความรู้ก่อนนะคะแล้วก็เอามาดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างเราจะสู้รบปรบมือกับเขาได้หรือเปล่าเราจะทำข้อนี้ได้หรือเปล่าเราจะทำข้อนั้นได้หรือเปล่าถ้ายังขาดข้อใดข้อหนึ่งหรือยังทำข้อไหนไม่ได้อย่าเพิ่งมานะคะไม่ใช่ว่าโอ๊ยมาถึงแล้วจะมาเอาแต่ใจสามีอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าสามีเขาก็อยากให้เรารู้จักกับญาติๆเขาอยากจะให้เราเข้ากับญาติๆเขาให้ได้นะคะอยากจะให้เราเนี่ย คือคุ้นชินอยากจะให้เราเข้ากับครอบครัวเขาให้ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมาแล้วคุณต้อง ทำให้ได้คุณต้องพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแหละเรื่องของศาสนาหนึ่งแหละเรื่องของการแต่งตัวสองแหละเรื่องของการอยู่รวมกันกับครอบครัวของเขานะคะต้องอยู่ให้ได้ต้องทำให้ได้นะคะแล้วคุณต้องเข้มแข็งด้วยนะคะต้องอดทนด้วยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรข้างหน้านะคะเหมือนที่เรามาเป็นสะใภ้หลายๆประเทศหลายๆบ้านคือคำว่าสะใภ้อะทุกคนค่ะหลายๆคนก็อาจจะตีความไปหลายความหมายมากเหมือนอะสะใภ้ไม่ใช่ทาสนะสะใภ้ไม่ใช่คนใช้นะ นั่นแหละมันก็คือได้หลายความหมายสะใภ้มาแล้วจะใช้แต่สะใภ้อย่างเดียวอะไรเงี้ย มันไม่ได้นะอะไรเงี้ยแต่คือเท่าที่ขวัญเห็นมานะคือแบบว่าบอกเลยนะคะว่าสะใภ้ที่เนี่ยถ้าไม่อึดจริงอยู่ไม่ได้จริงๆนะคะนะ เพราะว่าที่ขวัญไปเห็นมานี่คือแบบโอ้โหโธ่การเป็นสะใภ้ที่นี่นะคือขนาดว่าคนที่นี่จริงๆอ่ะผู้หญิงปากีจริงๆไปเป็นสะใภ้อ่ะยังต้องแบบโอ้โหทุกคนขวัญเห็นแล้วขวัญเหนื่อยแทนมาก ขนาดว่าขวัญยังไม่ถึงขนาดเขานะ คือเขานี่แบบโอ้โหทุกคน คือแบบว่า ไหนจะลูกไหนจะผัวไหนจะแม่ย่าไหนจะญาติที่มาบ้านอีกคือแบบโธ่เขาวิ่งวุ่นเลยอ่ะ คือแบบเอาสักพักยกอันนี้มาสักพักยกอันนี้ไปล้างสักพักเอาอันนั้นมาสักพักเอาอันนี้ไปล้างคือแบบคือห้องรับแขกกับห้องครัวถ้าแบบเปรียบเทียบกับถนนบ้านเราที่มันเป็นทรายอ่ะมันคงจะเป็นทางเดินแบบเป็นบ่อไปแล้วอ่ะเป็นคลองน้ำอ่ะเอาง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆมันเป็นคลองน้ำไปแล้วทุกคนคือขวัญรู้สึกว่าแบบโอ้โหขนาดว่าสะใภ้ปากีจริงๆเขายังทำขนาดนี้เลยนะแล้วอีกอย่างนึงนางอ่ะต้องทำงานนอกบ้านด้วยนะโดยเฉพาะถ้าสะใภ้คนไหนที่แบบเป็นข้าราชการเป็นอาจารย์เป็นครูเป็นตำรวจเงี้ย ผู้หญิงนะที่ทำงานราชการน่ะ โอ้ถ้าเกิดว่าแบบทั้งต้องมาดูแลครอบครัวของสามีแล้วก็ต้องไปทำงานด้วยเนี่ยทุกคนขาขวัญนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะเป็นยังไง คือขวัญไปเห็นมาขวัญรู้สึกว่าโอ้โห คือฉันไม่ได้ครึ่งเธอเลยนะเธอแบบถึกมากทุกคนค่ะเขาถึกจริงๆคือแบบต้องใช้คำนี้เลยนะว่าเขาถึกและบึกบึนมากนะคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นขวัญถึงบอกว่าถ้าจะตัดสินใจนะคะทุกคนค่ะมาแต่งงานกับผู้ชายที่นี่ต้องตัดสินใจเมื่อ พร้อมเด้อสาวเมื่อใจเธอพร้อมร่างกายเธอพร้อมเด้อสาวถ้าไม่พร้อมอย่ามานะคะมันจะเสียเวลาชีวิตของคุณเด้อนะคะ
โอเค
นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะคือมาแบบอ่ะพูดปนตลกไปด้วย entertain ไปด้วยนะคะเราจะได้ไม่เบื่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเข้ามาฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ขวัญด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ขวัญเพิ่งลงไปเนาะ
เพราะฉะนั้น
นั่นแหละทุกคนค่ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะนะถ้าใครนะคะมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าถ้าอยากจะสอบถามมาส่วนตัวเนี่ยสามารถ add Facebook ขวัญมาได้นะคะขวัญจะไปลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ